ที่ราบริมโขงของจังหวัดมุกดาหาร มีภูเขาลูกหนึ่งที่ตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางสายหมอกและแม่น้ำโขง ผู้คนเรียกกันว่า ภูมโนรม และบนยอดภูแห่งนี้เอง คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่รวมพลังศรัทธาของผู้คนทั้งสองฝั่งโขง วัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรม หรือที่เรารู้จักกันในชื่อสั้นๆว่า วัดภูมโนรม วัดแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลนาซีนวล อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร ห่างจากตัวเมืองเพียง ห้า กิโลเมตร แต่เมื่อก้าวเท้าขึ้นมาบนยอดภู เราจะสัมผัสได้ถึงความสงบ ความเย็นใจ และกลิ่นอายของธรรมชาติที่รายล้อมอยู่รอบตัว ตามประวัติ วัดภูมโนรม เริ่มก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด เดิมทีเป็นเพียงวัดเล็กๆ ที่ชาวบ้านช่วยกันสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ต่อมาได้กลายเป็นวัดร้างอยู่ช่วงหนึ่ง ก่อนจะได้รับการบูรณะขึ้นใหม่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จนกลายเป็นวัดที่งดงาม และเป็นศูนย์รวมศรัทธาของชาวมุกดาหารมาจนถึงทุกวันนี้ สิ่งแรกที่ผู้คนมักจะมาสักการะ คือพระธาตุภูมโนรม พระธาตุทรงแปดเหลี่ยมที่เปี่ยมด้วยพลังแห่งความศรัทธา ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ มีความหมายถึงสามภูมิ นรกภูมิ โลกภูมิ และสวรรคภูมิ สื่อถึงการเดินทางของจิตวิญญาณที่แสวงหาความดีงาม ไม่ไกลกันนัก คือรอยพระพุทธบาทจำลอง แกะสลักอย่างหินทรายอย่างประณีต ชาวบ้านเชื่อว่า ผู้ใดได้มาสักการะ จะมีโชคลาภและความก้าวหน้าในชีวิต เสมือนได้รับรอยธรรมแห่งพระพุทธองค์ไว้ในใจ และอีกหนึ่งจุดที่กลายเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของวัดภูมโนรมคือ พญาศรีมุกดามหามุนีนีลปาลนาคราช พญานาคสีฟ้าเขียวขนาดใหญ่ ความยาวกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เมตร ที่เลื้อยโอบล้อมภูเขาไว้อย่างงดงาม ตามความเชื่อ พญานาคองค์นี้เป็นผู้พิทักษ์รักษาแม่น้ำโขง และเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์แห่งแผ่นดินอีสาน ไม่ว่าจะมองจากมุมไหน ความอลังการขององค์พญานาค ก็ยังแฝงไปด้วยความอ่อนโยน และความศรัทธาที่สัมผัสได้ด้วยหัวใจ บนยอดสุดของภู คือที่ประดิษฐานของพระเจ้าใหญ่แก้วมุกดาศรีไตรตรารัตน์ พระพุทธรูปองค์ใหญ่ปางสมาธิ หน้าตักกว้างถึง สามสิบเก้าจุดเก้าเก้า เมตร สูงถึง ห้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เมตร รวมฐานแล้วกว่า แปดสิบสี่ เมตร เป็นพระพุทธรูปเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ เก้า และถือเป็นพระพุทธรูปคู่เมืองมุกดาหาร ที่งดงามที่สุดองค์หนึ่งในภาคอีสาน ทุกเช้า แสงแรกของวันจะส่องกระทบองค์พระเจ้าใหญ่ เป็นประกายทองระยิบระยับกลางสายหมอก ส่วนยามเย็น ผู้คนจะมานั่งชมพระอาทิตย์ตก มองเห็นแม่น้ำโขงไหล